พาเพื่อนๆมาดูลูกท้อค่ะ ลูกท้อที่เขาเรียกกันว่าเซียนท้อ แต่จริงๆแล้วนางอยากเรียกว่าลูกสู้ค่ะ นางเองชอบกินลูกท้อแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ จริงๆแล้วดูดีๆท้อเนี่ยมีหลายสาย มีหลายสายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ ดูแล้วหน้าตาเขาจะเหมือนกันค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าสังเกตดีๆ รูปทรงจะต่างกันค่ะแต่สียังคงไว้ซึ่งเป็นสีเหลืองนะคะ ก่อนสุกก็จะเป็นสีเขียวค่ะ มันก็จะมี ลูกท้อแบบกลม ท้อแบบ เล็กเลี้ยว ใหญ่ หางตู้ๆยาวๆ แล้วก็ลูกท้อกลมเลี้ยว ก้นเขาเนี่ยจะแหลมนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ รสชาติก็จะต่างกันค่ะ ไอ้กลมๆเนี่ยนางไม่มั่นใจค่ะ แต่ไอ้เล็กเรียวเนี่ย โอ้ย มันอ่าอ่ายางเขาจะเยอะค่ะ เล็กเรียวเนี่ยก็เป็นไม่เป็นที่นิยมปลูกค่ะ ส่วนไอ้ทู่ๆ หางทู่ๆเนี่ยหางยาวหางยาวแต่ทู่ก็จะเนื้อเยอะ เนื้อซุย แต่ว่ารสชาติจะสู้พันลูกใหญ่ ลูกใหญ่แต่ว่าก้นเขาจะแหลมเรียวนิดนึงแต่ไม่ไม่ยื่นมากค่ะไอตัวนั้นนะคะ จะหวานมันมากค่ะเพื่อนๆ นางเองก็ไม่ได้มีต้นท้ออยู่ในบ้านนะคะ พยายามปลูกแล้วปลูกอีกเขาก็ไม่รอดค่ะ แต่ต่อไปนี้จะพยายามหาแล้วค่ะ เพราะว่านางชอบที่เขาสะดุดตาเวลาอยู่บนแผงนะคะ ไอเนี่ยนางก็ซื้อมาค่ะเพื่อนๆ แล้วนางก็จะเอาเมล็ดเนี่ยมาเพาะค่ะแต่ดูแล้วพันธุ์นี้นางจะเพาะไม่เยอะค่ะ เพราะว่านางรู้ว่ารสชาติยังสู้อีกพันธุ์หนึ่งไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเจอพันธุ์นั้นเดี๋ยวนางจะซื้อมาเยอะๆ แล้วก็จะเพาะเยอะๆเลยนะคะ อย่าว่าท้อเนี่ย อย่าว่าเหมือนรสชาติจะเหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนค่ะ นางเป็นคนชอบกินท้อนางก็เลยรู้ว่า พันธุ์ไหนรสชาติเป็นอย่างไรค่ะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าเราสินเสมอกันติดตามนางเลยค่ะ สิ่งไหนออกดอกไหนบานนางก็จะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งนั้นนะคะ รักเพื่อนๆค่ะ